อ่าลูกนี้กี่ประมาณ
โลครึ่ง
โลครึ่งแล้วนะอ่าประมาณโลหนึ่งเนี่ยเนาะได้อยู่เนาะ อันนี้พันอะไรเนี่ย
กระดุมทองค่ะ
อ๋อต้นกระดุมทองเคยกินยัง
อย่าง
คนปลูกก็ยังไม่เคยกินนะครับ
<laughs>
ต้นก็ยังไม่เคยเห็นลูกลูกอ่ากระดุมเราก็ไม่เคยเจอ
หวัง เพิ่งเพิ่งได้เห็นที่สวนนี่แหละค่ะ
อ่าเพราะเราอยู่ภาคอีสานเนาะ
ใช่
ภาคอีสานก็ปลูกทุเรียนได้กินละเด้อ ที่สวนก็
<laughs>
จะได้ชิมกับมีกระดุมถ้าบ่ร่วงเนาะ
ถ้าไม่ร่วงนะ
ร่วงไหมเพื่อน
ขนาดนี้ร่วงไหมคะร่วงยังร่วงอยู่ค่ะ
ๆอ่า ถ้าไม่ร่วงก็จะได้ชิมเนาะเพราะว่ามีลูกเดียว
เออมีลูกเดียวด้วย มีต้นเดียวแล้วก็ลูกเดียวด้วยนะคะ
อ่าดอกเยอะอยู่แต่ไม่เอาเนาะมันต้นเล็กเนาะ
อ่าต้นเล็กก็เลยเอาไว้แค่ลูกเดียวพอ
อ่า
นะคะ นี่นะคะก็กะว่านั่นน่าจะอยู่ให้เราได้ชิมอยู่นะคะทุกคนคะ
ก็เลยจะทำอะไรวันเนี้ย
เราจะมาเต้าหน่วยค่ะ
อ่า
เราจะมาเต้าหน่วยเอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวลมแรงๆมาเขาจะโยกโยกซ้ายโยกขวานะคะ
อ่าเราต้องได้กินเนาะเราเต้าไว้เลย
ใช่ เราก็จะเต้าลูกนะคะวิธีเต้าลูกเราก็จะจะเต้าแบบที่เรายังไม่เคยเป็นนะคะ <laughs> แบบนี้เลยนะคะเนาะโยง
ขมัดสองสี่อันเลย
มัด
บอบอขมัดสี่อัน
ฮะ
มัดสี่อันเอาเอาเสียกมามัดใส่กันสี่อัน
มัดยังไง มัด
เออเท่ากันนั่นแหละ
เอาเท่ากันเอาสองเส้นเหรอ
เออ เออ
เออ
เคยดูเข้ามา
ดูเข้ามา
<laughs>
ยังไม่เคยนะคะทุกคนคะ
อ่าสี่เส้น
เออการเต้าลูกของเราก็ยังไม่เป็นนะคะเพื่อน
ก็จะลองเต้าดู
เออว่าวิธีการเต้าลูก
แล้วมัดมัดตรงกลาง
มัดตรงกลาง
มัดตรงกลางเลย
มัดตรงกลาง
หันมานี่ที่ให้ดูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแบบนี้ใช่ไหม
อ่ามาแบ่งกลาง
เราแบ่งครึ่งนะคะ
อ่า
เออแบ่งครึ่งแล้วก็จะมัดมัดมัดตายเลยเนาะ
มาตายเลย
แบบนี้ใช่ไหม
อ่าแล้วตัวตัวปมมันอยู่ตรงกลางตูดมัน
แล้ว เอาปมไว้ตรงนี้เหรอ
เออเอาไปทีละเส้นนั่นแหละ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เออมัดเลย
มัดเลย
ปึ๊บ
มัดแบบนี้เราเราก็ไม่ต้องแน่นใช่ไหม
เรา ไม่ต้องแน่นมาก
เออ เอาแค่นี้เหรอเอออ๋อ
อ่า เราอยากเอาไว้กระตุกด้วยเผื่อมันตึงเนาะ
เผื่อเผื่อ แต่เห็นวิธีหนึ่งเขาเวลาเวลาลูกมันยืด
อ่าแล้วตรงไอ้ปมทำไมไม่ตรงเลย
แล้วเขาก็ ช่างมันเถอะ
<laughs> แก้ไหม
มันได้อยู่
โอ้ยไม่คือเลยเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่หรอกนะแหมได้อยู่ค่ะขี้เกียจแก้
อ่า
เออ
ปกติต้องให้
อยากให้ปมมันอยู่ตรงกลาง
ปมตรงนี้น่ะมันอยู่ตรงกลางตูดนะครับอันนี้เบี้ยวนะครับ มือใหม่นะครับ
เออไม่เคยไม่เคยไม่เคยได้เต้านะคะเดี๋ยวจะไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ
ก็อย่างนี้แหละได้แล้ว
ได้ไหม
เออ
เออเดี๋ยวไม่ได้เราค่อยแก้
แต่เราแบ่งกลางไม่เป็น
<laughs>
นะครับต้องได้ชิมนะครับกระดุมนะครับกระดุมทองเราไม่เคยได้ชิมเลย
ต้องได้ชิมนะคะนี่ เราเต้าลูกไว้แบบนี้แล้วก็น่าจะอยู่ให้เรานะลูกต้องอยู่นะคะว่าแม่เต้าลูกให้ลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> น่าจะได้ชิมเลยนะคะ
อ่า เราไม่เคยได้กิน
ไม่เคยได้กิน
เราไม่เคยเห็นลูก
อืม
ต้นเราก็ไม่เคยเห็น
อืมครั้งแรก
ครั้งแรกคือต้นนี้
ต้นนี้ในสวนของเราเอง
ปีแรกถ้าจะได้ชิมถ้าไม่ร่วง
ถ้าไม่ร่วงนะคะทุกคนค่ะ <laughs> สุดยอดในสวนค่ะ
<laughs> ถ้าไม่ร่วงได้กินแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตอนชิมเดี๋ยวจะอ่ารีวิวการชิมดูนะว่าอร่อยไม่อร่อยเพราะว่าคงจะไม่ให้ใครเพราะว่ามันมีลูกเดียว
อ่าอ่า ไม่ลูกเดียว
คนปลูกต้องกินก่อน
ถ้าถ้าเขาอยู่ให้เราได้ชิมนะคะทุกคนค่ะก็ลุ้น
อ่าต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้
ลุ้นกันต่อไป
ชิมไหมนะครับ
<laughs> ลุ้นกันต่อไปค่ะ